สวัสดีครับ ผมเซลแบ็กนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมบ้าน Suzuki ออโตโมบิลสาขาพัฒนาการนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับรถที่จะเตรียมพร้อมจะส่งมอบอีกเช่นเคยนะครับ คันนี้เนี่ยก็จะเป็น Suzuki XL7 นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ตัว Smart Hybrid ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวน้ำมันล้วนนะครับ ก็เป็นสีขาวเดิมๆเลยนะครับ ตัว XL น้ำมันล้วนเนี่ยเขาก็จะมีเกรดเดียวเลยนะครับ เป็นเกรด GLX นะครับ หรือว่าตัวท็อป ก็ตัว รถนะครับจะมาพร้อมกับชุดคิ้วซุ้มล้อนะครับ แล้วก็ล้อแม็กขอบ สิบหก แล้วก็มีราวจับหลังคานะครับ ส่วนของแต่งเพิ่มเติมก็จะมีพวกกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยตกแต่งจะเป็นฟิล์ม Vox เซรามิกนะครับ เป็นบานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวคันนี้จะสวยงามแค่ไหนนะครับ ไปรับชมกันเลยครับผม ก็สำหรับใครอยากได้ Suzuki XL7 น้ำมันนะครับ ก็ตอนนี้รถเหลือน้อยแล้วนะครับ ใครสนใจอยากได้โปรดีๆ สามารถติดต่อเซลแบ็กได้ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ